สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับฝ้ายนะคะ จากช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์นะคะ วันนี้ฝ้ายพามาชมสวนนะคะของคุณเอกฤทธิ์นะคะ ที่อาศัยอยู่ในอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ บ้านตะกุดไลเนาะคือวันนี้ฝ้ายมาเห็นตู้นี้แล้วนะคะ คือเป็นบอนไทยนะคะท่านผู้ชมต้องแจ้งก่อนนะคะ ว่าเป็นบอนไทยทุกต้นนะคะฝ้ายเห็นความสวยงามแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำให้กับท่านผู้ชมนะคะ ทางช่องของฝ้ายนะคะได้ รู้นะคะได้เห็นแล้วก็ได้ทราบชื่อด้วยนะคะ ว่าแต่ละต้นเนี่ยมันมีต้นอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยว เรามาเริ่มกันที่ต้น
อ่าใกล้ๆ
ต้นที่ฝ้ายสะดุดตากันก่อนเลยนะคะท่านผู้ชม อ่านี่ค่ะฝ้ายคิดว่าต้นนี้นะคะ เป็นต้นที่ฝ้ายชอบด้วยนะคะ เขาชื่อว่านางรากสดค่ะท่านผู้ชม ขออนุญาตเจ้าของสวนแล้วเนาะในการยกขึ้นนะคะ เขาชื่อว่านางรากสดค่ะ ที่ท่านผู้ชมเห็นเขาเฉาแบบนี้นะคะ เป็นเพราะว่า ทางสวนเนี่ยเขาได้ทำการเอาหัวออกแล้วนะคะ เพื่อทำการขยายพันธุ์นะคะ นางรากสกนะคะ เป็นบอนสีไทยโบราณหายากมากๆเลยนะคะ หายากไม่ยากนะคะก็คือ ในจังหวัดของฝ้ายนะคะ ที่ฝ้ายอยู่เนี่ยน้อยมากนะคะ ที่บ้านนั้นจะมีนะคะ ต้องเป็นบอนต้องเป็นสวนที่ค่อนข้างที่จะมีไม้สะสมเยอะนิดนึงนะคะ ถึงจะมีบอนชนิดนี้นะคะ แต่ก็ไม่ทราบว่าในจังหวัดของท่านผู้ชมนะคะ มีเยอะแค่ไหนนะคะอ่ะบอนตัวนี้นะคะ เป็นตับนางสงกรานต์ค่ะท่านผู้ชม เขาจะมีสี แบบครึ่งหนึ่งคือสีแดงนะคะ และอีกครึ่งหนึ่งจะกัดสีเขียวนะคะ ก็คือบางใบจะกัดฮาร์ฟแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากมากนะคะ ในการกัดฮาร์ฟแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ส่วนใบอื่นๆเนี่ยปกติเขาจะกัดแบบนี้ค่ะ นี่นะคะคือนางรากสดนะคะท่านผู้ชม ให้ดูความสวยงามของเขานะคะ เป็นบอนที่ฝ้ายชื่นชอบอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวต่อไปนะท่านผู้ชมฝ้ายจะให้ดูอีกตัวหนึ่งนะคะ โอ้ อ่า <laughs> ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้เรียกว่าพญามนใช่ไหมคะ
น่าจะเป็นลูกไม้ครับ
อ๋อเป็นลูกไม้เหรอคะ
คล้ายพญามน
คล้ายพญามนมากๆเลยนะคะ แต่ความสวยของเขานี่ก็คือ สวยมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ ลูกไม้นะคะ ตอนแรกฝ้ายคิดว่าพญามนนะคะ นี่นะคะ ความสวยของเขาให้ดูนะคะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะท่านผู้ชมมันเยอะมากๆเลยนะคะ เราจะยกตัวอย่างอันที่ฝ้ายคิดว่าสะดุดตานะคะ สะดุดตานะคะ แล้วฝ้ายก็จะเอามาให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ต้นนี้ชื่อว่าอะไรคะ
อันนี้เป็นลูกไม้ครับตัวนี้
เป็นลูกไม้เหรอคะนั่นโอ้แสดงว่าลูกไม้เนี่ยมันสวยนะคะ มันทำให้เราสะดุดตาได้นะคะ
สวยครับ
ท่านผู้ชมดูค่ะ ฟอร์มเขานี่แทบอย่างกับราชินีเลยนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาออกใบมาเนี่ยได้ แบบสมส่วนสมส่วนทุกใบเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะท่านผู้ชมไปกันที่นางสวาหะนะคะ ต้นนี้คือนางสวาหะนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะใบเขาจะกัดแบบนี้เลยนะคะคือจากที่ฝ้ายไปดูสวนของคุณลุงท่านหนึ่งมาเมื่อวานนะคะก็คือคุณลุงบอกว่านางสวาหะเนี่ยเป็นแม่ของทศกัณฐ์นะคะ เป็นแม่ของทศกัณฐ์นะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่านี่ค่ะใบเขาจะกัดแบบนี้นะคะตอนนี้ต้นนางสวาหะอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
อืมต้นเล็กๆก็อยู่ที่เจ็ดแปดร้อยแล้วครับ
เจ็ดแปดร้อยนะคะแล้วถ้าใหญ่ๆแบบนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
อืมใหญ่ๆแบบนี้ตอนที่ซื้อมาครับซื้อมาพันหกครับตัวนี้
พันหกนะคะตอนนี้น่าจะแพงแล้วเนาะอ๋อฝ้ายสะดุดตานี้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าบ้านฝ้ายก็มีเหมือนกันนะคะชื่อว่าอัปสรสวรรค์ค่ะนี่ท่านผู้ชม อัปสรสวรรค์ค่ะโห เป็นบอนป้ายนะคะท่านผู้ชมเขาจะมีความคล้ายชายชนเนาะแต่มันจะต่างกันนะคะอันนู้นชายชนนะคะอันนี้อัปสรสวรรค์นะคะตอนคุณเอกฤทธิ์ได้มาอัปสรสวรรค์ต้นนี้เท่าไหร่คะ
สองพันครับ
สองพันนะคะโอ้โหสวยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะชายชนก็สวยเอ๊ะชายชนต้นนี้ซื้อมาเท่าไหร่คะ
ต้นนี้ซื้อมาสามพันครับ
สามพันโอ้โหสวยจังเลยค่ะ สวยมากๆนะคะสวยจริงๆฟอร์มต้นนี้นะคะชายชนเดี๋ยวฝ้ายซูมให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ ชายชนนะคะตู้นี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นไม้มีราคาทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
เขาป้ายทุกใบเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ป้ายทุกใบครับต้นนี้
ป้ายทุกใบเลยนะคะไม่มีใบไหนไม่ป้ายเลยอ่ะ
อ่ะ
อันนี้คือต้นอะไรคะฝ้ายเห็นมันขาวแบบขาวจั๊วเลยค่ะ
ปรมัตถ์ครับตัวนั้น
ปรมัตถ์เหรอคะ ขอสัมผัสใบ มันมีใบที่ไม่ขาวด้วยค่ะท่านผู้ชมทำยังไงถึงจะใบขาวแบบนี้คะ
ก็มันขึ้นอยู่กับเวลาครับ ขึ้นอยู่กับเวลาขึ้นอยู่กับดินด้วยครับผม
อ๋อ โอเค
ดินที่ใช้
เอ๊ะต้นนู้นอย่าบอกนะคะว่า
อ๋อต้นนั้นขุนแผนครับ
อ๋อคุณแผนนู่นค่ะคุณแผนอะต้นนี้คือสุขีพจัดทับหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมอันนี้คือสุขีพจัดทับนะคะเป็นบอนเก่าหายากอีกหนึ่งตัวนะคะ
บอนเก่าอีกหนึ่ง
โอ้ต้นนี้ประมาณราคาเท่าไหร่คะ
ต้นนี้ซื้อมาตอนนั้นพันหนึ่งครับ
ทำไมฟอร์มสวยคะเนี่ยหนึ่งพันเหรอคะ อ๋อสวยมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมสุขีพจัดทับนะคะ โห อ่ะเดี๋ยวทีนี้ให้คุณเอกฤทธิ์แนะนำดีกว่าว่าอยากแนะนำนี่ค่ะหน้าตาเจ้าของสวนนะคะ
สวัสดีครับ
อยากแนะนำต้นไหนคะอ่ะ
ที่ชอบเป็นพิเศษก็น่าจะชอบต้นนี้ครับชอบสีชมพู
โอ้ย <laughs> สีชมพูเหรอคะเป็นผู้ชายสีชมพู
อันนี้สีชมพู
โอ้ยสวยจริงๆท่านผู้ชมฝ้ายไม่เคยเห็นบอนสีชมพูที่ไหนมัน มันสวยวับขนาดนี้เลยค่ะคือชื่อว่าอะไรคะ
ต้นนี้นาลีบูรพาครับ
ฮะนาลีบุรพาเหรอคะ
ครับแต่แต่น้องไม่ป้ายแต่ผมชอบครับ
อ๋อไม่ป้ายแต่ว่าชอบนะคะล่าสุดฝ้ายเห็นขายเบี้ยเล็กๆไปเท่าไหร่คะ
เบี้ยเล็กๆขายไปสามพันกว่า
สามพันกว่าเบี้ยเล็กๆนะคะถ้าใหญ่ขนาดนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
น่าจะหลายอยู่ครับต้นนี้
หลายอยู่นะคะสวยเนาะ
ต้นนี้ใช้ต้นนี้
สวยนะคะแม่ นารีบุรพาค่ะโอ้โห
แล้วก็
สวยจริงๆเลยอะ จะแนะนำหมดไหมคะเนี่ยมันเยอะมากเลย นี่เหรอคะ นางสวาหะแนะนำแล้วค่ะ
อันนี้ครับสุดปรารถนา ทุกคนจะต้องมีสุดปรารถนา
อู้ป้ายยังไม่มีเลยงั้นขอได้ไหมคะ สุดปรารถนาค่ะท่านผู้ชมอุ้ยสวยจริงๆอ่ะก้านเขาจะสีดำนะคะ คือต้นนี้สุดปรารถนาประมาณเท่าไหร่คะคุณเอกฤทธิ์ได้มา
ต้นนี้ได้มาแปดร้อย
<laughs> กระถางนี้หนักมากเลยค่ะ แปดร้อยนะคะตอนนี้ประมาณเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้อยู่ที่พันหน่อยๆพันต้นๆครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้แล้วกันเนาะท่านผู้ชมนะคะ ต้นนี้เหรอคะ อ่าเดี๋ยวคุณแม่บอกให้ดูต้นนี้ต้นนี้ชื่ออะไรคะ
ยอดมงกุฎครับ
ยอดมงกุฎนะคะต้นนี้อุ้ยสวยจริงๆ อ๋อมาที่อ่าเดี๋ยวฝ้ายปิดไปกับต้นก่อเกตแล้วกันนะคะ
อันนี้
ยอดมงกุฎ
โอ้ก่อเกตคือป้ายสวยมากค่ะคุณแม่
อืมสวย
โอ้ สองใบแล้วเนี่ยค่ะโอ้โหสุดแจ่มค่ะโอเค
นี่ก็เก็ตแล้วนะอ้วน
นะคะ
อันนี้ยอดมงกุฎ
อันนี้ก่อเกตค่ะแม่โอเคเดี๋ยวฝ้ายจบคลิปไว้เท่านี้นะคะฝากทุกคน กดไลค์นะคะกดแชร์กด ซับสไครบ์ กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาละเด้อด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ